ที่เราไปทำสมาธิสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาให้เขาอะเสียเงินไหม
ไม่
ทำด้วยใคร
ทำด้วยเราคนเดียว
ใจเรา
ค่ะ
แล้วเราต้องตั้งมั่นไหม ตั้งใจไหม เพราะฉะนั้นแล้วมันยากไหม
ไม่ยากนะสำหรับ หนู เพราะเราทำมาตลอด
เออ
ใช่
ถ้ามันไม่ยาก ตั้งใจทำ
ค่ะ
แล้วความสำเร็จรอเราอยู่เข้าใจปะ
ค่ะ
แต่บางคนน่ะ ลูกบอกว่าไม่ยากแต่มันยากมากสำหรับเขาอะเข้าใจยัง
ค่ะ
บางคนทำสมาธิไม่ได้เลยสวดมนต์ไม่ได้เลยสวดมนต์ก็ไม่มีสมาธิยิ่งนั่งสมาธิยิ่งไม่ไม่มีสมาธิใหญ่เลยอะ
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้เยอะสำหรับคนที่มีกรรมนะลูกเข้าใจปะ
ค่ะ ค่ะ
พอมีกรรมปุ๊บพอการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นการปลดเปลื้องทุกข์ปลดเปลื้องกรรมให้กับเราแต่ ไม่เข้าใจ ก็จะไปวิ่งหาคน ให้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์หรือว่าต่อชะตาหรือว่าเสริมดวงให้ถูกหวยมีโชคอันนั้นมันเป็นสิ่งที่เรียกว่างมงายแม่จะบอกตรงๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าตรงเนี้ยถ้าลูกทำได้บอกแล้ว ว่าปฏิบัติได้
ค่ะ
เขาให้อภัยแล้วเขาเปิดทางให้ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปและบอกได้เลยว่าเขาที่แม่สื่อกับเขาก็คือเขาบอกว่า จะชีวิตจะเปลี่ยนไปนับจากนี้
ค่ะ
ถ้าปฏิบัติจริงเพราะฉะนั้นแล้วแม่ช่วยลูกป่ะเนี่ย
ค่ะ
ช่วยไหม
ค่ะ
และลูกต้องช่วยตัวเองด้วยไหม
ช่วย ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่ากรรมเป็นของของตน
ค่ะ
แม่เป็นผู้บอกว่าลูกต้องทำอย่างไร
ค่ะ
และเป็นเป็นสื่อกลางในการเจรจากับเจ้ากรรมนายเวรตรงเนี้ยแม่ก็เลยมองว่า
ค่ะ
มันก็เป็นสิ่งที่แม่มีสิ่งพิเศษตรงนี้นะ
ค่ะ
ที่จะช่วยผู้คนได้ว่าเออลูกติดกรรมเจ้ากรรมนายเวรอะไรเจ้ากรรมนายเวรมาสื่อเปิดบอกให้ แล้วมาบอกว่าต้องทำอย่างไรพอบอกแล้วทำแล้วดีขึ้นชีวิตดีขึ้นมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
มีเงินสามารถที่จะแบ่งปันให้ครอบครัวแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น
ค่ะ
ทำบุญทำทานได้มากขึ้นจริงปะ
ใช่ค่ะ
แล้วแม่ก็ได้บุญไปด้วยไหม
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าลูกมีความสุขและลูกมีเงินทองหรือว่าชีวิตที่ดีขึ้นและไม่ทุกข์แล้วอะ
ค่ะ
แม่ได้บุญใช่ปะเออ
ค่ะ
ลูกก็ได้ความสุขแล้วก็ได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเนี้ยแม่ให้ทำความเข้าใจเลยว่าการมาที่นี่เราจะได้อะไรจากที่นี่วันนี้ลูกได้อะไรจากแม่
ก็ได้ ได้วิธีการที่จะไปติ ไปปฏิบัติให้ตัวเองหลุดพ้นเนาะ แล้วก็จะได้
เออ
คือช่วยให้เขาหลุดพ้นด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเรา
มันเป็นเหมือนกันที่เราได้บางทีบางคนน่ะ บอกว่าสวดมนต์นั่งสมาธิไปปฏิบัติธรรมแต่เขาไม่ต้องการบางทีเจตนาของเราบางอย่างของลูกเขาก็ไม่ได้ให้ไปปฏิบัติธรรมไม่ได้ไปต้องไปถือศีลแปดนะแต่ให้สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้าน
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
แต่ว่าให้ตั้งใจทำให้เขาจริงจัง
ใช่
เท่านั้นแหละแต่การที่บางคนน่ะบอกว่าไปถือศีลแปดที่วัด แต่ไปถือศีลแปดที่วัด แต่ไม่มีสมาธิแล้วมันจะได้ปะ
ค่ะไม่ได้ใช่ค่ะ
มันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าการถือศีล หรือว่าการปฏิบัติอะ ศีลมันอยู่ที่ใจเรา แล้วก็การปฏิบัติมันอยู่ที่จิตเรา ถ้าจิตเราตั้งมั่นน่ะ มันก็จะ มากด้วยความสำเร็จได้ แต่ถ้าเกิดเราทำย่อๆแย่ๆ ทำมั่งไม่ทำมั่ง ไม่เอาจริงเอาจัง เหมือนกับการที่ลูกทำงานน่ะ เราก็อยากได้ความสำเร็จใช่ปะ อยากได้ผลลัพธ์ เราก็ต้องขยัน
ค่ะ
เราก็ต้อง กระตือรือร้นในการทำงานทำในหน้าที่ของเรา
ค่ะ
การที่จะให้หมดหนี้กรรมไป เราก็ต้องปฏิบัติเพื่อปลดเปลื้องเหมือนกัน เพราะไม่งั้นแล้ว เราไม่สามารถที่จะแบบว่า ไม่ว่าจะมีเงินมีทองมากมายแค่ไหน ก็ไม่ ไม่สามารถซื้อกรรมหรือซื้อบุญได้นะ
ค่ะ
เอาเงินไป ไปเพื่อชดใช้กรรมไม่ใช่นะ ลูกเคยเห็นนะ เศรษฐีมากมาย ที่ตายไปแล้วเอา เอาเงินไปไม่ได้อะ มีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนะ
ค่ะ
ก็เอาไปไม่ได้นะ
ค่ะ
เงินยังไปช่วยซื้อแบบให้เจ้ากรรมนายเวรให้อภัยไม่ได้เลย
ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหม มันต้องทำด้วยตัวเราเองอะ
ค่ะ
วันนี้แม่ แม่สาธุนะ ที่ลูกแบบว่าเป็นผู้ปฏิบัติอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็พูดอะไรแล้วมันเข้าใจง่าย พอพูดอะไรแล้วเข้าใจง่าย แล้วในสิ่งที่แม่บอกไปเนี่ย แล้วตั้งใจปฏิบัติจริง ลูกก็จะรู้ด้วยตัวเอง
ค่ะ
เป็น เรียกว่าเป็นการรู้ได้เฉพาะตน และความศรัทธาตรงนี้ แม่จะบอกให้ว่า เราอะ เรามีความเชื่อ แล้วเรามีความศรัทธา ต่อเทพเทวา เพราะอะไร เพราะว่าเรารู้ว่าท่านน่ะ ช่วยเรา ท่านเมตตาเรา ท่านอยากเปิดทางให้กับเรา เพื่อให้เราเป็นคนดี เพื่อให้เรามี มีสิ่งดีๆในชีวิต ใช่ไหม เทพเจ้าอ่ะคือเทพประทานพร ประทานพรความสำเร็จให้เรา แต่ถ้าเกิดเรามีกรรมมาขวางอ่ะ ท่านจะประทานยังไงให้ได้อ่ะ
ค่ะ
เพราะว่ากรรมเจ้ากรรมนายเวรมันปิด
ค่ะ
ปิดประตูอยู่อ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถเปิดรับพรของเทพเจ้าได้ไงแต่พอ
ค่ะ
พอรู้ไปปฏิบัติแล้วก็ไปเคลียร์หนี้กรรมของเราอ่ะ พรของเทพเจ้าที่ลูกขอไว้มันก็จะปรากฏละ
ค่ะ
ท่านก็จะประทานให้ลูกได้อย่างแบบโล่งอ่ะมันเหมือนถนนที่ไม่มีขวากหนามอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะโลดแล่นแล้วก็วิ่งไปได้ไปสู่เป้าหมายได้
ค่ะ
ไปสู่ความสำเร็จไปสิ่ง ไปสู่สิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้
ค่ะ
มันก็จะไม่มีอะไรติดขัด ขัดขวางระหว่างทางเดินนะ แม่เปรียบเปรยให้ฟังอะเนาะเข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็สาธุนะลูก เข้าใจแล้วนะ
เข้าใจค่ะ
มีอะไร